เอามา
งั้นย่อลงหน่อยครับมันบัง
พร้อมพร้อมพร้อม
พี่ตั้มคะวันนี้ที่เรามาร่วมกันบริจาคของยอดทั้งหมดเท่าไหร่แล้วก็FC บริจาคมาเท่าไหร่ยังไงบ้างคะ
ครับวันนี้ตอนที่เราไปทำบุญกันที่โรงเรียนคลองทุเรียนนะครับ เราก็ได้มี ทุนการศึกษาให้น้องนะครับ ทุนละ500 บาท 10 ทุนเป็นจำนวน 5,000 บาทนะครับแล้วก็มี FC ของลุงพลเนี่ยมอบให้โรงเรียนต่างหากอีก 10,000 บาทนะครับแล้วก็ส่วนยูทูบเบอร์เนี่ยนะครับก็ได้มีการสนับสนุนกันมาหลายช่องเลยนะครับเป็นจำนวน 19,900 บาทแล้วก็นอกจากนี้นะครับนอกจากเงินให้กับทางโรงเรียนแล้วเนี่ยทางลุงพลป้าแตนนะครับก็ยังได้ซื้ออุปกรณ์การเรียนแล้วก็อุปกรณ์กีฬาให้กับน้องๆนะครับเพื่อที่จะใช้ในการทำกิจกรรมเกี่ยวกับโรงเรียนต่อไปครับ
สำหรับตัวลุงพลรู้สึกยังไงบ้างคะที่เราเนี่ยได้เป็นส่วนหนึ่ง
ก็ทุกครั้งก็อบอุ่นเสมอครับเรื่องเราได้ไปทำบุญนะครับลุงพลก็มีความ ตื้นตันใจทุกครั้งที่ได้ไปทำบุญครับ
ครับลุงพลครับหลังจากที่ได้เรียกว่าทนายแนวหน้าระดับประเทศนะรับทำคดีให้เมื่อคืนที่ผ่านมาได้พูดคุยอะไรกันบ้างไหม
ก็ ส่วนใหญ่เราก็ไม่ได้คุยอะไรเยอะนะครับเพราะว่า ท่านก็ทำงานของท่านนะส่วนเราก็เหมือนกับเราได้มาพักผ่อนแล้วก็มาทำ
ล่าสุดเนี่ยพี่อาชียะจะนำพี่จูนนะฮะไปแจ้งความเพิ่มเป็นพยานเรื่องเงินบริจาค
ครับ
ตรงนี้เราได้พูดคุยกันบ้างหรือยังครับ
ส่วนพี่จูนเราก็ได้โทรติดต่อกันอยู่ครับ
ท่านว่า
คุยอะไรกันบ้าง
ก็คุยกันเล็กๆน้อยๆครับคุยกันเล็กๆน้อยๆเรื่องการโพสต์ เลขบัญชีแค่นั้นเอง
พี่จูนเขาบอกว่าคือทางเหมือนว่าป้าแตนเหมือนว่ายังพูดความจริงไม่หมดนะครับผม
อันนี้ค่ะลุงถามป้าเลยค่ะ
ครับ
มาค่ะ ป้ามอบทุกอย่างให้ทนายสมเกียรติแล้วนะคะถามทนายสมเกียรติได้เลยค่ะโอเคไหมคะ จบค่ะ
แล้วเราอยากมีอะไรอยากฝากถึงพี่จูนไหม
ก็ ไม่มีอะไรฝากค่ะทุกคนก็ดำเนินตามเรื่องของตัวเองไป
คือพี่จูนเนี่ยแกทักท้วงว่าไหนเคยสัญญาใจกันว่าถ้าแกลบโพสต์จะปิดบัญชีตั้งแต่ตอนนั้นแต่เนี้ยกลับปล่อยยืดยาว
อันนี้มาจากไหน
พี่จูนเป็นคนพูด
แต่ป้าไม่ได้พูดเลย เนาะ
คืออย่างนี้นะครับไอ้เรื่องปิดบัญชีเนี่ยสมมติว่าวันหนึ่งเนี่ยมีคนเอาเลขบัญชีผมไปโพสต์แล้วผมต้องปิดมันก็ไม่ใช่เรื่องนะครับก็ใครโพสต์ก็ต้องรับผิดชอบเองนะครับ
แล้วตรงเนี้ยมันก็ยังมีคนแบบพยายามทวงเงินแบบทวงเงิน
ก็มีแต่พี่ติเนี่ยค่ะ
ของบัญชีที่โอน
อันนี้เมื่อวานผมดูไทยรัฐนะครับผมดูไทยรัฐเนี่ยก็เห็นอยู่ว่าคนคนนั้นเนี่ยเขาบริจาคมาเพื่อจะสร้างอะไรสักอย่างแล้วผมก็ได้ยินเขาให้สัมภาษณ์นะครับว่าเนี่ยแต่ว่าพอตอนหลังลุงพลทำไม่ดีเราก็จะขอคืน แล้วมันถูกต้องไหมอ่ะคือถ้าเกิดว่าเขาทำตามวัตถุประสงค์นะครับ แล้วเขาทำไปแล้วแล้วอยู่ๆจะมาขอคืนได้ยังไงนะครับถ้าเกิดว่าเอาเงินมาให้ลุงพลแล้วลุงพลไม่ได้ทำตามสิอย่างนั้นเอาคืนไปได้นะครับแต่เขาก็ไปทำตามที่เขาบริจาคมาแล้วแต่ว่าแค่ไม่ชอบลุงพลตอนหลังแล้วจะมาขอคืนเนี่ยผมว่ามันก็ตลกดีนะครับ
ตอนนี้หลังจากที่เรารับทำคดีน้องชมพู่ให้ลุงพลแล้วครับตอนนี้กระแสเป็นไง
ผมไม่สนกระแสอยู่แล้วกระแสจะยังไงก็แล้วแต่นะครับผมดูตามพยานหลักฐานนะครับก็ดูว่าลุงพลเนี่ยเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดหรือเปล่านะครับก็จากการตรวจสอบแล้วนะครับผมก็พร้อมที่จะเป็นทนายให้กับลุงพลอย่างที่ประกาศไปแล้วเมื่อวานนะครับ
สำหรับเงินที่ทำบุญในวันนี้เป็นเงินส่วนตัวทั้งหมด
ก็เป็นเงินส่วนตัวของทุกคนที่มาร่วมงานนะครับของลุงพลเองของทนายรัชพลทนายรณรงค์นะครับพี่กฤษดาที่มาร่วมแล้วก็เหล่ายูทูบเบอร์ทุกคนนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับว่าทุกคนเนี่ยให้กันสดๆเลยนะครับเท่าไหร่ก็มอบให้โรงเรียนหมดนะครับเป็นเงินสดเลย
เงินทั้งหมดเนี่ยมีการเชื่อมโยงเกี่ยวกับเงินของพญานาคหรือว่าสร้างวัด มา
ไม่เกี่ยว อย่ามาโยงครับอย่าโยงยังไม่ดีครับเพราะว่าเราตั้งใจจะมาทำบุญกันนะครับถ้ามาโยงแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวกลายเป็นว่าจะเป็นประเด็นที่ทำให้สังคมเข้าใจผิดอีกนะครับ
คือยืนยันว่าเงินเป็นเงินที่ควักกันเอง
วันนี้ได้ไปไหมฮะได้ไปใช่ไหมเห็นใช่ไหมครับว่าเขาทำบุญกันมาสดๆเลยเห็นว่ายังไงยูทูบเบอร์เป็นคนให้มาคนนี้500คนนี้1,000คนหนึ่ง100นะครับก็คือเงินสดของแต่ละคน
คือล่าสุดผมก็ได้รับจากมาดิพี100,000 บาทก็ยังใช้ไม่หมดครับ ก็ยังทำบุญเรื่อยๆครับ
นึกว่ามาที่พีนี่เอาใช้ประกันตัวตอน
ไม่ใช่ครับได้มาแสนได้200,000แล้วนะครับแสนแรกก็เป็นการ วางประกันนะครับวางประกันแล้วก็แสนเนี้ยก็มาทำบุญเดินสายทำบุญ
สำหรับเงินที่ FC จากต่างประเทศมอบให้มา 10,000 บาทนะคะอันนี้มีการประสานตั้งแต่เมื่อคืนหรือว่าเมื่อกี้สดๆ
ตรงนี้ยังไม่ได้ข้อมูลนะครับ
FC ต่างประเทศไม่ใช่นะครับที่หมื่นบาทเนี่ย
แกมาให้เอง
อันนั้นมาด้วยครับเนี่ยอยู่แถวๆนี้แหละครับ
คุณกฤษดามาด้วยครับ
คุณกฤษดา
มาด้วยครับ
ที่เป็นตัวแทนมอบชายหญิง
ใช่ครับใช่ใช่
เงินสดของเขาเลยครับไม่ใช่เป็นตัวแทนใคร
ส่วนตัวเขาเลยครับ
อันนั้นคือที่ทนายประกาศว่ามาจากฝรั่งเศสอะไร
ไม่ใช่ครับฝรั่งเศสเนี่ยรู้สึกจะหลักพันที่ให้มา 4,000
ใช่ก็ตัวเขามาเองเหมือนกันตัวเข้ามา
ตัวเขามาด้วย
ไห
นเอาที่มาจากฝรั่งเศสเมื่อกี้ยังถ่ายรูปอยู่เลย
ไหน เสื้อลายไปไหนแล้วเมื่อกี้ไปไหนแล้ว
คือที่เราทำกันวันนี้นะครับเราไม่ได้เปิดรับบริจาคไว้ก่อนนะครับเราก็ทำกันสดๆเลยนะครับเราคิดว่าเราจะไปทำบุญที่โรงเรียนกันเนี่ยนะครับแล้วก็ถามใครจะสมัครใจจะร่วมทำบุญกับเรานะครับเงินผ่านเราไม่กี่วินาทีแล้วก็ส่งต่อเข้าที่โรงเรียนเลยนะครับ
ก็รวมทั้งหมด คุณไปประมาณเท่าไหร่
10,000กับ 19,900 เป็น 29,900 แล้วก็อีก 5,000
39,000
34,500
ของที่เราซื้อก็7,000
ของที่ลุงซื้อประมาณเท่าไหร่
7,000
ประมาณ7,000 พวกฟุตบอล
แบงค์ทอง
ประมาณ40,000กว่าบาท
ประมาณครับ
นี่อันนี้ FC ฝรั่งเศสเนี่ยเมื่อกี้ที่ถามว่า
เดี๋ยวจะกลับอีกไม่กี่วันนี้แล้ว
เนี่ยครับเมื่อกี้ที่มอบเงินให้สดๆเลย
บังคน
แม่ครับรู้สึกยังไงบ้างที่เราได้ร่วมบุญกับลุงพลกับทนายในวันนี้ครับ
ก็รู้สึก ปลื้มใจเพราะว่าตั้งใจอยากจะทำเกี่ยวกับ ให้ทุนการศึกษาอยู่แล้ว มาป้าแตน มีโปรเจกต์นี้พอดี ก็เลยได้โอกาส ก็เลยร่วม
นี่เป็นการร่วมทำบุญครั้งแรกหรือเปล่านะ
อ๋อไม่ค่ะวัดที่หลวงก็ร่วมกัน ขึ้นบ้านใหม่อะไรเงี้ยก็ร่วม
คือเราร่วมหลายๆบุญมาแล้ว
วันนี้ไปขึ้นเขาด้วยวันนี้
วัดภูหลวงได้ทำเท่าไหร่ครับ
วัดผู้หลวง2,000
อ๋อใจ อิมูนายครับ
แม่ชื่นชอบอะไรในตัวลุงพล จากการที่ติดตามหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ก็ติดตามคดีมาเรื่อยๆค่ะ ก็มีความ มั่นใจในระดับหนึ่ง
บังกูหมด
ก็เลยให้กำลังใจมาตลอดให้กำลังใจครอบครัวลุงกับป้าอะไรอย่างเงี้ย
ก็จะถามแฟนว่าเจ็บข้อศอกไหม
เดี๋ยวไปทานข้าวนะครับ แล้วเดี๋ยวไป อยู่เดี๋ยวพรุ่งนี้อ๋อเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ เราประสานกับบ้านพักคนชราไว้นะครับ